Release the collection อาโอบาระเอ้ยยูจิโอตา บลูส สตีม
ผมคือ เนียริกายะคาซึโตะ ผมมาตามหาเพื่อนคนหนึ่ง ผมเดินทางไปทุกที่ ฝ่าฟันอุปสรรคไปมากมาย เพื่อตามหาเขาให้เจอ
เจ้ายักษ์เย้ยนี่แน่
ผมตามหาเขาไปเรื่อยๆ จนมาถึงภูเขาณสุดขอบโลก
เฮ้ยที่นี่ทำไมมันหนาวขนาดนี้เนี่ย หนาวเหลือเกิน
ซึ่งมันหนาวเหลือเกิน หนาวมากๆ หนาวอะไรขนาดนี้ เออ เจ้าเห็นเพื่อนฉันไหม เพื่อนฉัน ยูจิโอ ยูจิโออยู่นี่ ยูจิโอ ทำไมเหลือแค่ดาบแล้ว
ทำไมต้องมาถ่ายคลิปในที่แบบนี้ด้วย สวัสดีครับผมซอมบี้เซนเซครับผม เราอยู่ท่ามกลางภูเขาณเส้นสุดขอบโลกที่เราเดินทางมาไกลมากหนาวมากเลย เพื่อจะมาทำตามสัญญากับทุกคนนะครับในวันนี้ วันนี้เราก็จะมารีวิวดาบของ ยู จี โอ ตามที่ทุกคนต้องการกันครับ ก็นี่ก็เป็นคลิปแรกของปี สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบ
สองพันยี่สิบ
ของช่องซอมบี้เซนเซคนนี้นะครับ สวัสดีปีใหม่ทุกคนด้วยนะครับ ก็ถ้าพูดถึงอนิเมะหรือว่าการ์ตูนที่ผมชอบเนี่ยเรื่องหนึ่งที่ผมคอสเพลย์บ่อยๆ ก็คือเรื่อง Sword Art Online ใช่ไหมผมเป็นคนที่ชื่นชอบดาบนะครับการ์ตูนเรื่องไหนที่มีดาบอ่ะผมก็จะชอบหมดอย่างบลีชคิเมสึโนะไยบะแล้วก็ Sword Art Online ครั้งที่แล้วเนี่ยผมก็รีวิวดาบ ตัวนี้ Night Sky Sword นะครับแล้วผมจะมารีวิวดาบอีกเล่มหนึ่งตามสัญญาบอกผมบอกเอาไว้ในคลิปที่แล้วว่าถ้าถึง หนึ่งแสนวิวผมจะซื้อมารีวิวแล้ววันนี้ผมก็เล่นใหญ่อลังการมากที่สุดเรามารีวิวในบ้านน้ำแข็งกันเลย <laughs> แพ็กเกจของ ดาบ Blue Rose Sword ดาบของ ยู จี โอ นะครับอ่าผมบอกไว้ก่อนว่าคลิปนี้อาจจะมีเนื้อหา spoil คือมือมือผมชาไปหมดแล้วมันเป็นสินค้าของ proplica โอเคเรา unbox กันเลยดีกว่า โอ้ย โอ้มันสวยมากว้ายเย็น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  โอ้ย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 หัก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 โอ้โหมันเป็นการรีวิวที่หนาวมากเลยคู่มือคร่าวๆเว้อ
ああ感じたままに。
อ้าอ้าเย็น โอ้ยมือมันโดนน้ำแข็งแล้วมันไปมันมัน freeze เลยอ่ะ ถ้าเป็นในเรื่องก็คือเป็นดาบของ ยู จี โอ เป็นดาบน้ำแข็งแล้วก็ตรงเนี้ยจะเป็นดอกกุหลาบซึ่งมันมีที่มาด้วย ที่มาของดาบนี้หนึ่งในอาวุธศักดิ์สิทธิ์ในเรื่อง Sword Art Online Alicization นะครับที่มาของมันก็คือเป็นเรื่องราวของน้ำแข็งที่มันมีความรู้สึกเกิดเหงาขึ้นมาในวันหนึ่งเนี่ยในช่วงฤดูใบไม้ผลิมันก็มีดอกไม้ดอกหนึ่งมันงอกใช่ไหมมันก็เกิดเป็นดอกกุหลาบไอ้ดอกกุหลาบเนี่ยรู้ว่าตัวเองจะทนความหนาวเย็นไม่ได้ก็เลยขอให้น้ำแข็งนะครับฟรีซตัวเองให้กลายเป็น กุหลาบน้ำแข็งพอดอกกุหลาบกลายเป็นน้ำแข็งเนี่ยน้ำแข็งก้อนน้ำแข็งเนี่ยก็เสียใจมากละลายตัวเองลงจนเหลือแค่ดาบหนึ่งเล่มนะครับก็คือดาบเล่มนี้เนี่ยจะมีความยาวอยู่ที่หนึ่งร้อยเซนติเมตรนะครับก็ยาวพอๆกับไอ้ดาบคิริโตะอันนี้แหละ Night Sky Sword ใส่ถ่านมาเรียบร้อยแล้วหลักๆมันจะมีทั้งหมดสองโหมดโหมดของ ยู จี โอ ที่เป็นร่างมนุษย์แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเป็น underworld นะครับก็คือ part สองเราจะมาลองดูโหมดกันจะได้ยินหรือเปล่าวะ โอ้คือคือฟังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเอาเป็นว่าปุ๊บไป insert หาคิริโตะอีกตัวหนึ่งที่อยู่ที่บ้าน ก็กลับมากับเนียริโตะจากทางบ้านจริงๆก็คนเดียวกันแหละ ก็วันนี้เราจะมารีวิวแบบจริงจังดีกว่า เพราะว่าอยู่ที่นั่นน่ะ ดังแบบดังเกินไปอ่ะ จนไม่ได้ยินเลยว่าเสียงดาบมันมีเสียงอะไรบ้างนะครับ ใน part ของดาบ Blue Rose Sword ในตอนนี้ก็คือเราจะมาดูเสียงกันว่า ดาบเต็มๆนะครับของ Blue Rose Sword นี่ เท่มากเลย นี่ประมาณนี้ ความยาวเท่าเดิมเสียดายที่แบบว่ามันไม่ได้เป็นตัวแบบใสๆนะใสมันอาจจะสวยกว่านี้แบบดูเป็นน้ำแข็งอ่ะเปิดดาบกันดูว่าเสียงมันจะเป็นยังไง เสียงมันจะแตกต่างจากดาบเดิมนะ ดาบ Night Sky Sword ความน้ำแข็งความเย็นๆหน่อยอะไรอย่างนี้ จะมีสองโหมด มันอาจจะมีการ spoil เนื้อเรื่องนะครับ ใครที่ยังไม่ได้ดูหรือว่ายังดูไม่ถึงเนี่ยแนะนำว่ากดข้ามๆไปก็ได้นะ ช่วงครึ่งแรกเนี่ยก็จะเป็นช่วงเสียง ยู จี โอ นะครับ
僕の名前まだ言ってなかったね。僕はユージオ、よろしく。
ฉันยังไม่เคยบอกชื่อนายใช่ไหม ฉันน่ะชื่อ ยู จี โอ นะ ฝากตัวด้วยล่ะ ตอนนี้เจอกับคิริโตะแรกๆแน่เลยอะ
おとぎ話じゃ青バラの剣って呼ばれてる。
อาโอบาระมันน่าจะพูดถึงดาบ ดาบเล่มนี้ ดาบเล่มนี้ชื่อภาษาญี่ปุ่นก็คืออาโอบาระโนเคนนะครับ อาโอบาระโนเคนก็คือดาบกุหลาบน้ำเงินนะครับ
僕に剣を教えてくれ。アリスを連れ戻したいんだ。
ฉันน่ะอยากเป็นนักดาบให้ได้เพื่อจะไปช่วยอลิสช่วงครึ่งแรกที่มันจะต้องไปช่วยอลิสกันนะครับ
僕は強くなりたい。同じ間違いを繰り返さないために。
ยูจิโออ่ะอยากจะแข็งแกร่งขึ้น อยากจะแข็งแกร่งจนสามารถที่จะทำอะไรได้มากกว่านี้ อยากจะเป็นนักดาบที่แข็งแกร่งมากๆอะไรประมาณนั้นนะครับ
こんな炎なんかに
โอ้ยเริ่มเดือด เริ่มเดือด
負けるな。
เฮ้ย อันนี้รู้สึกว่ามันเท่มากเลยเป็นบทตอนที่ยูจิโอสู้ในวิหารแน่เลย
止まれ止まれよ。さあ、立ってキリト、僕の親友。 Stay cool。
Stay cool
キリト、
ตอนนี้มันจะตายแล้วไม่ออกแต่รู้ว่ามันเป็นถึงตอนที่มันเศร้าแล้ว
もしかしたらアリスだって泣かないで。
อย่าร้องไห้นะคิริโตะ ให้ผมสรุปก็คือเหมือนเป็นช่วงตั้งแต่ ยู จี โอ อ่ะตอนแรกที่เจอกับคิริโตะไปจนถึงฉากจบของครึ่งแรกนะครับ ก็ทำให้ ยู จี โอ เนี่ยสละร่างกายตัวเองเพื่อกลายเป็นดาบอาโอบาระนะครับ ดาบกุหลาบสีน้ำเงิน Stay cool อ่ะเรามาลองดูท่าไม้ตายกันบ้าง อ่ะกดกดท่าไม้ตายจะเป็นแบบ เสียงแบบน้ำแข็งน้ำแข็งอ่ะเหมือนน้ำแข็งแตกอะไรอย่างเงี้ยลำโพงก็ห่วยเหมือนเดิมนะครับ ถ้ากดค้างมันจะเป็นเพลงนะครับ เพลงมันจะไม่เหมือนกับเพลงของดาบ Night Sky Sword จะเป็นอีกเพลงหนึ่งเลย โอ้ ผมไม่แน่ใจว่าเพลงมันชื่ออะไร ผมจะขึ้นให้แล้วกัน อีกปุ่มหนึ่งก็จะถ้าเกิดกดค้างเนี่ย มันจะเป็นท่าไม้ตายของ ยู จี โอ นะครับ ซึ่งถ้าเป็นของคิริโตะเนี่ยก็จะเป็น Starburst Stream ใช่ไหม
バーストストリーム
ของของ ยู จี โอ ก็จะเป็นแบบนี้ครับ
リリースリコレクション
อ่าต้องใช้ท่าก่อน Release Collection
エンハンスアーマメント。
เพิ่ม เพิ่มพลังดาบก่อนนะครับ Enhance Armamento ก็ท่าไม้ตายเลย
酒青バラ。
อ่าโหมดแรกประมาณนี้ฝั่งนี้ แล้วก็อีกโหมดหนึ่งก็คือเราต้องเข้าไปปรับข้างในเหมือนเดิมนะ อยู่ในนี้นะครับเราก็จะปรับกึ๊บ นี่ก็จะเป็นโหมด underworld ตามเนื้อเรื่องที่ผมพูดไปว่าผมจะ spoil นั่นแหละ ก็คือว่า ยูจิโอได้ตายแล้วก็กลายเป็นดาบไปแล้วนะครับ ซึ่งคิริโตะเนี่ยก็เกิดภาวะที่แบบว่าคนไร้สติไปแล้วในตอนนั้นอะไรอย่างที่เปลี่ยนไปก็คือบทพูด บทพูดก็จะเป็นบทพูดของภาค underworld
キリト、君は剣士キリトだ。俺はキリト、剣士キリトだ。
โคตรเท่เลยคิริโตะนายน่ะคือนักดาบคิริโตะนะ ฉันคือนักดาบคิริโตะยังไงล่ะ
ありがとう、ユージオ。さよなら、ユージオ。
ผมก็แปลไม่ค่อยออกหรอกนะครับ แต่ว่าบทของฝั่ง underworld เนี่ยก็จะเป็นเป็นเสียงในหัวของคิริโตะที่แบบว่ายูจิโอคอยมาให้กำลังใจตอนที่สู้ในครึ่งหลังนะครับ ก็เป็นประมาณนี้นะครับสองโหมดของดาบ Blue Rose Sword ผมแปลได้ไม่ทั้งหมด แต่ว่าถ้าใครเคยดูเนี่ยก็อาจจะแบบพอจะ get feel ว่ามันพูดถึงอะไรมี voice line แบบไหนก็เป็นของสะสมที่น่าสนใจมากนะครับสำหรับคนที่แบบชื่นชอบดาบ หรือว่าชื่นชอบการสะสมของเล่นที่มีขนาดเท่าของจริงนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ถ้าคลิปนี้ยอดวิวถึง หนึ่งแสนถ้าเกิดมันออกดาบของอาริสมานะ ผมจะซื้อของอาริสมารีวิวอีก กลับไปเจอไอเนียริโตะที่อยู่ที่เขาน้ำแข็งกันเลยซ่า Release the Collection ไปเจอกัน ก็เป็นไงล่ะครับ ดาบที่ผมสัญญาว่าจะรีวิว ถึงแม้ว่ารีวิวที่นี่ไม่ได้เพราะว่าเสียงดังมากเลยคือเสียงแอร์เพราะว่าตอนนี้ก็หนาวมากคือมือเย็นไปหมดแล้ว แล้วก็ได้ดาบของยูจิโอมาแล้วยูจิโออยู่ในนี้ใช่ไหมนายยอมพลีกายกลายเป็นดาบ เพื่ออยู่ในนี้ใช่ไหมยูจิโอรู้เปล่ามีคนแซวเว้ยใน TikTok อะเสื้อคลุมแบบนี้เข็มกลัดแบบนี้ แต่ใส่แว่น มึงเป็นใครวะ แล้วก็มีคนแท็กมาเต็มเลยซอมบี้เซนเซซอมบี้เซนเซพี่เนียไงพี่เนียไงโคตรฮานี่ก็คือรีวิวดาบยูจิโอในวันนี้สวยงามมาก
หลังจากที่ผมเดินทางมาตั้งนาน ในที่สุดผมก็ได้เจอกับเพื่อนของผมยูจิโอ อยู่ตรงนี้นี่เอง อยู่ใต้ monster สุดโหดหน่อยนะ แก อย่ามายุ่งกับเพื่อนฉันอย่า Starburst Stream ดาบเดียวไปก่อน เอาโจมตีระยะประชิดสวิชนี่แน่ จิ้มจิ้มเออ มันอุ่นดีนะเนี่ย
อุ่น Release the Collection อาโอบาระเฮ้อ เฮ้ยยูจิโอ Starburst Stream ยาถ่ายคลิปอะไรวะ
พี่เนี่ยมีรังแคด้วย
มันมันเย็นกว่าเดิมวะอ๋อ
ฉันจะเป็น สุดยอดนักดาบระดับตำนานให้ได้เฮ้อ อุ้ย